ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ รัฐบาลจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนรับสิทธิ์ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ผ่านทางแอปพลิเคชันทางรัฐนะครับ แต่รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้มาไล่เรียงกันนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนการลงทะเบียน ไปจนถึงกฎเกณฑ์ผู้จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทจากทางรัฐบาล ก่อนอื่นเลยนะครับ ผู้ที่ใช้สมาร์ทโฟนก็เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันทางรัฐกันก่อนใครที่ใช้ระบบ iOS ก็โหลดทาง App Store นะครับ ส่วนใครใช้ Android ก็เข้าไปโหลดทาง Play Store ได้เลยนะครับ เข้าไปก็กรอกข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อย ส่วนใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ก็รัฐบาลเองเขาวางจุด Walk-in ให้ลงทะเบียนไว้นะครับ ซึ่งก็จะมีจุดตั้งแต่ธนาคารออมสิน ธนาคารธกส ศูนย์ดิจิทัลชุมชน รวมไปถึงที่ทำการไปรษณีย์ด้วยนะครับ ก็ไปถึงที่ต่างๆที่กล่าวมาเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้นะครับ แต่ทีนี้ต้องย้ำนะครับว่าไม่ใช่ใครลงทะเบียนแล้วจะได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเลย ก็ต้องไปดูในเรื่องของคุณสมบัติเบื้องต้นว่าจะเข้าเกณฑ์หรือไม่ ทีนี้เกณฑ์ในการได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตมีอะไรบ้าง เดี๋ยวไล่เรียงให้ได้ฟังกันนะครับ ต้องเป็นประชากรชาวไทยนะฮะ แล้วก็มีทะเบียนบ้านที่อยู่เป็นหลักแหล่ง มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป ไม่เป็นผู้มีรายได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท สำหรับปีภาษี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่ผ่านมานะครับ ไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกัน ห้าแสน บาท ไม่รวมถึงเงินฝากในบัญชีร่วมและเป็นเงินฝากณวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ไม่เป็นผู้อยู่ในระหว่างการต้องโทษในเรือนจำ คือถ้าคุณเข้าคุกเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ แล้วก็ต้องไม่ถูกระงับสิทธิ์ถูกเรียกเงินคืนจากมาตรการอื่นๆของโครงการของรัฐบาล ไม่ฝ่าฝืนเงื่อนไขต่างๆนะครับ ในเรื่องของการนำเงินไปแลกเป็นเงินสด อันนี้ก็ไม่เข้าข่ายเช่นเดียวกันนะครับส่วนตัว Digital Wallet เนี่ยจะแจกตอนไหนอย่างไรเนี่ยมีการคาดการณ์ว่าไม่เกินไตรมาสสี่ของปีนี้ จะมีการแจกเงิน Digital Wallet ก็คือปลายปีนี้นี่แหละครับที่เราจะได้ใช้เงิน Digital Wallet กัน ในส่วนของฝากฝั่งของร้านค้านะครับเขาก็มีความกังวลว่าเมื่อรายได้มันเพิ่มขึ้นจากการที่ประชาชนออกมาจับจ่ายใช้สอยผ่านโครงการ Digital Wallet แล้วเนี่ยอาจจะมีการเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ทางกระทรวงการคลังเองก็ออกมายืนยันแล้วว่าจะไม่มีการเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับร้านค้าที่เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว และก็จะไม่มีการส่งข้อมูลย้อนหลังไปให้กับกรมสรรพากรด้วย ลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนจากคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับ
ต้องกราบเรียนว่าโครงการนี้ไม่มีการส่งข้อมูลครับเหมือนกับโครงการรัฐในอดีตนะครับไม่มีการส่งข้อมูลให้กับทางสรรพากรไม่ไม่ได้มีการเชื่อมถังในส่วนนี้กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นแรกก็คือตอบว่าไม่นะครับไม่มีผลกระทบแต่อย่างไรก็ตามครับ การที่พี่น้องประชาชนจะเข้าสู่ระบบภาษีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าท่านต้องเสียภาษีนะครับอย่างที่ได้เรียนเนี่ยร้านค้าถ้าจะเป็นร้านค้าที่สามารถขึ้นเงินได้ท่านก็รู้อยู่แล้วต้องเป็นร้านที่อยู่ในระบบภาษีเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นระบบภาษี วี เอ ที พี เอ ที หรือ ซี ไอ พี ไอ ที หรือ ซี ไอ ที ก็ตามนะครับ ระบบภาษีทั้งสามนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านต้องเสียนะครับท่านเข้ามา หากท่านเป็นร้านค้าที่ไม่ได้อยู่ใน อยู่ในภาษี บริษัทแต่ว่าไม่ถึงเกณฑ์เนี่ยท่าน ก็ยื่นแบบได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อยากจะเรียนเชิญแล้วก็เชิญชวนให้กับภาคเอกชนเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบครับมันจะได้ทำให้ท่านสามารถประกอบธุรกิจได้อย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยครับ
ทีนี้คงต้องมารอลุ้นกันแหละครับว่าจำนวนยอดผู้ลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นไปตามเป้าหมายที่รัฐบาลคาดการณ์หรือไม่ ถ้าหากเป็นไปตามเป้าก็จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวตามที่รัฐบาลเขาวาดฝันเอาไว้นะครับ แต่ถ้าหากจำนวนผู้ลงทะเบียนมีจำนวนน้อยลงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เท่าที่ควรครับ